สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลฟ์นะคะ วันนี้เรามาแต่ง กิ่งอะโวคาโดนะคะ เพราะว่ากิ่งอะโวคาโดเขาจะย้อยห้อยลงมาติดดินนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จะต้องตกแต่งหน่อย เพราะว่า มันจะดูแลรักษาง่ายนะคะ เวลาที่โคนโล่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โคนโคนโล่ง โคนที่ไม่มีนี่นะคะทุกคน กิ่งเขาจะ ใบและกิ่งเขาก็จะย้อยลงมาติดดินแบบนี้เราก็ทำการตกแต่งนะคะ ทุกคนตกแต่งให้เขาโล่งให้เขาสูงขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ตกแต่งเราจะดูแลรักษายากนะคะหนึ่งฉีดยานะคะ สองจะมีเชื้อรานะคะ เพราะว่าแดดจะส่องไม่ถึงอะไรประมาณนี้นะคะดูนะคะ กิ่งลงมาถึงขนาดนี้เลยเห็นไหมคะนี่ เขาแผ่ขยายเร็วมากเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์พิงค์เพอร์ตันนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาตกแต่งกิ่งให้เขาดีกว่าเนาะเพราะว่าเตรียมที่จะใส่ปุ๋ยนะคะทุกคน มาค่ะเรามาตกแต่งกิ่งกันนะ นี่นะคะเราก็ดูนะคะว่า เขาย้อยเขาห้อยนะคะเขาห้อยจะถึงดินมากหรือเปล่านะคะเพราะว่าอีกต่อไปถ้า ยอดเขาต่อออกมาเนี่ยเขาก็ต้องห้อยถึงดินแน่เราก็ตัดเลยนะคะ เราก็ตัดเลย เราก็ตัดซอยกิ่งเล็กๆด้วยนะคะทุกคนนี่นะคะกิ่งเล็กๆกิ่งเล็กๆแบบนี้แล้วก็อันนี้เราก็ตัดเลย นี่นะคะตัดแล้วนะคะออกมาเดี๋ยวนะคะเราก็จะซอยให้เขาโล่งนิดนึงนะคะเพราะว่า ถ้าเขาไม่โล่งนะคะเชื้อรานะคะก็จะมีเยอะนะคะ ดูแลยากเนาะนี่เราก็ซอยแบบนี้ นี่นะคะซอยออกมา นี่นะคะ นี่ ซอยออกมาเลยนะคะ ตรงนี้เราก็ซอยนะคะ นี่นะเราก็ต้องหาต้นตอของกิ่งก่อนนี่นะคะก็คือ ต้นขั้วของกิ่งก็คืออันนี้นะคะที่ทำให้ห้อยนะคะ ตัดเลย ฮึบ นี่ ตกลงมาแล้วนะคะ อันเล็กกิ่งเล็กแล้วก็ซอยเหมือนกันนะคะนี่ ซอยเลยนะคะแบบนี้ อันนี้พันธุ์พิงค์เพอร์ตันนะคะเขาก็จะ กิ่งของเขาจะห้อยนะคะเป็นเอกลักษณ์แบบนี้เขาก็มีความ สวยนะคะสวยในตัวของเขาเองเนาะ นี่นะคะเราก็ตัดเลย เพราะว่าเราต้องการให้เขาตั้งขึ้นนะคะให้เขาสูงขึ้น เราก็เลยต้องตัด ตรงนี้เลยดูตัดดูก่อนเนาะ ให้เขาสูงขึ้นเนาะ อืมเราจะตัดตรงนี้นะคะ เราจะตัดตรงนี้นะคะ เพราะว่าเรากลัวว่าถ้าอันนี้ห้อยไปนะคะ กิ่งจะฉีกหรือเปล่านะคะ แต่จะลองเอาไว้ดูก่อนเนาะ เอาแต่เฉพาะที่เขาห้อยแบบนี้ก็พอ นี่นะคะ นี่นะคะ ทุกคน นี่นะคะ เขาจะถึงดินแบบนี้เราก็ต้องซอยออก ซอยทิ้งเลยแบบนี้เลย นี่นะคะ นี่ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนู้นกัน อันนี้นะคะ อันนี้ อ่า เราก็ต้องดูว่าเขาจะห้อยติดดินไหม ถ้าห้อยติดดินเราก็ต้องเอาทิ้งนะคะ ทุกคน เอาทิ้งเลย นี่ นี่นะคะ อันนี้ ห้อยติดดินแน่นะคะ เราจะเอากิ่งนี้ไว้เป็นกิ่งตั้งนะคะ อันนี้คือกิ่งตั้ง อันนี้เราก็จะเอากิ่งนี้ออกนะคะ เราก็ต้องตัดออก เราต้องใช้ อันนี้ก็ตัดนะคะ นี่ตัดกิ่งเล็กก่อน เอาละ เราไปตรงนี้ก่อนเนาะ เพราะกิ่งใหญ่เราต้อง ค่อยๆตัดเนาะ อ่า นี่นะคะ เราก็ซอยออกเลยแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ตัดตรงนี้เลยดีกว่า นี่นะคะ ตัดซอยออก เราก็จะเห็นโล่งนะคะ โล่งแล้วนะคะ มาข้างนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ อืม นี่นะคะ เราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะทุกคน อันนี้เราก็ซอยไปเสร็จไปแล้วนะคะ นี่ และเขาโคนโล่งๆแบบนี้นะคะ ให้เขาสูงขึ้นนะคะ จะดูแลรักษาง่ายนะคะ นี่นะคะเห็นไหมโล่งแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นการตกแต่งกิ่งให้เขาสูงขึ้นนะคะ เราจะได้ดูแลรักษาง่ายเนาะ นี่ อย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ขั้นต่อไปที่เราต้องทำนะคะ ก็คือการทาปูนแดงนะคะ ตัดแล้วนะคะ ต้องทาปูนแดงแบบนี้ปูนกินหมากนะคะ แล้วก็ทาบริเวณ นี่ แผลที่เรา นี่นะ แผลที่เราตัดเอานะคะ เราก็ต้องทานะคะ ก็ช่วงนี้หน้าฝนแล้วก็เราไม่รู้ว่าแมลงจะเจาะหรือเปล่านะคะ เราก็ต้องทาป้องกันไว้เลยนะคะ หนึ่งป้องกันแมลง สองทำให้แผลเขาแห้งแห้งเร็วนะคะ รักษาด้วย ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ ก็คือปูนกินหมากนี่เอง นี่นะคะ แบบนี้ เห็นไหมคะ ทาเสร็จเรียบร้อยนะคะ แผลทุกแผลเราก็จะป้องกันไว้ด้วยการทาปูนก่อนหนึ่งนะคะ มอดนะคะสำคัญที่สุดเลยถ้าเป็นแผลใหม่นะคะ บางทีมอดก็จะขึ้นเข้าได้เหมือนกัน เราก็ต้องทา ทุกแผลที่เราตัดนะคะ ทุกแผลที่เราตัด ป้องกันไว้ดีฝ่าที่เราจะไปรักษาข้างคราวหลังเนาะ เพราะว่ามอดจะเจาะเข้าไปใน ตัวไม้แบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้เรารักษายาก นี่นะคะ ดู ข้างนี้นะคะ เราก็ตัดแล้ว นี่นะคะ แผล เราก็จะทาแบบนี้เลย เล็กน้อยแล้วก็ป้องกันไว้ก่อนดีฝ่ามีมอดเจาะนะคะ ทุกคน นี่ จึ๊บ นี่ อันนี้เราทา เราใช้มือทานะคะ อันนี้ปูนกินหมากนะคะ ทุกคน ปูนกินหมากของ ยายายนะคะ ยายหรือว่าย่าอะไรประมาณนี้นะคะ ที่เขากินหมากกันนั่นแหละค่ะ ไป เดี๋ยวเราไปทากิ่งอื่นกัน กิ่งนี้นะคะ กิ่งนี้ฉีกด้วย กิ่งนี้ฉีกเราก็ต้องทาให้ แผลให้ ดีนิดนึงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเชื้อรา อะไรแผลไม่แห้งอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าฝนตกเนาะ อ่า นี่นะคะ เราก็ต้องดูแลให้เขาแผลแห้งนิดนึงนะคะ นี่ทาไปเลยนะคะ ปูนกินหมาก อ่า แบบภูมิปัญญาชาวบ้าน อันนี้ก็เราจะถุงละสิบบาทนะคะ นี่นะคะ ถุงละสิบบาทได้เยอะ ได้เยอะมากนะคะทุกคน นี่นะ ลมแรงค่ะ ตอนนี้ฝนเริ่มนะคะ เริ่มตั้งเขามา เราจะทาทุกอันที่เราตัดนะคะ ทุกแผล นี่ มีคนมานอนอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะทาทุกแผล ตรงนี้นะคะ อืม โอ้ อันนี้จะมือเลอะนิดนึงนะคะ ทุกคน เราใช้แปรงมันจะยากนะคะ เพราะว่า อ่า ใช้มือเร็วกว่า นี่ นี่นะคะทุกคนเห็นไหม ทาเลย ไม่ต้องกลัวหมดไปนะคะ เพราะว่าถุงละสิบบาทเอง นี่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ ว่าคลิปหน้าเราจะเอาเทคนิคดีๆอะไรมาฝากทุกคนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า